ก็คือปัญหาของผมนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับนี่ครับก็คือจะเป็นพวกขวดเปล่าที่ผมกินหมดแล้วนะครับ ทุกคน รวมถึงขวดอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในบ้านนะครับทุกคนพอดีผมมาจะทำกรงสำหรับทิ้งขวดเปล่านะทุกคนนะครับนี่ครับบริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวจะย้ายตัวกระถางต้นไม้เนี่ยไปไว้ด้านข้างนะครับ แล้วก็เอากรงเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ ทดแทนนะครับทุกคน จากนั้นก็มาเตรียมอุปกรณ์กันเลยครับทุกคนนะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากครับของบางอย่างของผมก็มีอยู่บ้านอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะซื้อใหม่ก็จะมีพวก cable tie นะครับ แล้วก็มีตัวตะข่ายที่เป็นพลาสติกนะครับ ทุกคนอันนี้คือมันเหลือนานมากแล้วครับ ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ก็เลยจะเอามาทำเนาะ ก็เอาวัสดุเหลือใช้ในบ้านแล้วก็ท่อ พี วี ซี นะครับ อันนี้ก็จะตัดยาวสี่ชิ้นนะครับ แล้วก็ตัดสั้นอีกแปดชิ้นนะครับ ทุกคนนะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะเป็นตัว พี วี ซี ที่เป็นข้อต่อฉากนะครับ อันนี้จะเป็นฉากสามทางนะทุกคน ก็จะมีอยู่แปดชิ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาทำกันดูครับ ในส่วนแรกเราก็มาประกอบตัวฐานล่างหรือฐานบนนั้นก่อนนะครับ ก็ก็คือพูดง่ายๆว่าเราประกอบให้ได้สองฐานก่อนนะทุกคนเวลาประกอบเข้ากันนะมันจะง่ายนะครับ เมื่อเราประกอบเสานะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฐานล่างนะครับ ต่อมาก็จะเป็นฐานบน อันนี้จะเป็นผู้ช่วยผมนะครับ ผู้ช่วยผมนี่ไม่รู้ว่าจะทำให้งานเสร็จเร็วหรือเสร็จช้านะ อันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคนนะครับ ก็อ่ะช่วยถือว่าช่วยแล้วกันอ่ะเสร็จเร็วหรือเสร็จช้าก็แล้วแต่นี่ครับก็จะได้สองฐานนะครับ จากนั้นแล้วก็นำเสามาใส่ครับ นี่ครับก็ใส่ทั้งหมดไปสี่เสานะครับ แล้วก็เอาตัวฐานด้านบนนะครับ ประกอบเข้าไปนะครับโทนแล้วก็กดลงนะครับ กดลงให้แน่นหน่อยนะครับ ต่อมาเราก็จะใส่ตะแกรงพลาสติกนะครับทุกคนนะครับ อันนี้ผมก็จะใส่ตะแกรงเข้าไปก่อน แล้วก็รัดด้วย cable tie ทั้งสี่มุมนะครับ อันนี้รัดให้ตึงเลยนะทุกคนนะครับ สมมุติว่าเรายกเนี่ยมันก็จะรับน้ำหนักได้เยอะนะครับ ถ้าเรารัดไม่ตึงบางทีมันหลุดนะทุกคนเวลาเผื่อเราเอาขวดเอาอะไรไปขายครับนี่ครับผมก็จะตัดออกนะครับ ง่ายๆเลยครับ จากนั้นเราก็นำตะข่ายพลาสติกนะครับ อันนี้ของผมมันเหลือพอดีนะทุกคน ผมก็เลยจะพันอ้อมเลยแล้วรัดทีเดียวนะครับ เราก็รัดเฉพาะตัวจุดที่เป็นมุมปิดนะครับ ทุกคนนะครับ อย่างแรกคือเราประหยัด cable tie ด้วยนะครับ นี่ครับผมก็จะปิดที่เสาใดเสาหนึ่งแล้วก็รัดนะครับ รัดประมาณ สามถึงสี่ จุดนะครับผม เสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ตัวแสบนะครับ งานกว่าจะเสร็จได้นี่ใช้เวลาเยอะมากเลยครับ <laughs> นี่ครับก็จะเป็นกรงที่เสร็จแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราลองไป ไว้หลังบ้านดูนะครับ ว่าจะเป็นลักษณะประมาณไหนจะสวยไหมไม่รู้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นกะเพราที่ผมปลูกไว้หลังบ้านนะครับทุกคนผมเป็นคนชอบกินกะเพรานะครับ ไม่รู้ปลูกไว้เยอะเกินไปหรือเปล่าบางทีก็กินไม่ทันนะครับทุกคน แล้วก็ไปเกิดตามพื้นที่อื่นๆนะครับอ่าโอเค นอกเรื่องไปนานนะครับนี่ครับเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ทุกคน ผมก็นำมาวางไว้ตรงหัวมุมนะครับ แล้วก็โยนขวดเข้าไปนะครับ ขวดผมก็มีไม่ได้เยอะมากประมาณสัก สามสิบสี่สิบ ขวดแล้วกันนะครับ นี่ครับก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าทุกคนคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ทุกคนเราลองไปทำกันดูนะครับสำหรับวันนี้ผม Mike Nitirat ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ